สวัสดีครับพอผมป๊อปเสียบครับวันนี้ภารกิจเร่งด่วนอีกเหมือนเดิมครับ นอกสถานที่พี่ครับ <laughs> กู้รถครับ กู้รถเป็นจักสา มึงมึงงัวเฮา วันนี้นอกพื้นที่ครับ กู้รถเป็นจักสา ตกใจ หนูเน็ต
แก้เอาของมวยก็ได้
เอามาถอดขอไอ้ดึง แต่นั่นเลยซื้อ ตัวแรงเฮาครับหาสามหาสามเฮา ลงไปอาบน้ำร้อนร้อนต้องใส่ร้อน หาสามเฮาต้องใส่ร้อน <laughs> คันบ่ค่าไอ้
นี่ที่หลาตื้นให้หยังมานะ
คันบ่ค่าพักนี่ครับลงใส่ตีลังกาลง
ที่หลาตื้น มาโดนจำบ่ได้บ่
งัวครับ จอดไว้งัวงัวต่ำครับผม
เป็นจับ ยางเตือนพญาสามบ่
เดี๋ยวขออนุญาต ไอ้นี่เดี๋ยวตัดภาพมาใหม่ครับผม
ช่วยลูกชายเจ้าก็ฉีดยาแค่มือฉีดขึ้นไปโทรศัพท์ก็ลืม
นี่ครับเปียก มึงอยู่ขึ้นมาเอาเสือกใส่อันต้นไม้นะครับ
อีกก็จี
ไปสำรวจแม่ยางอ้อม
ถึงอีกแม่ไรไป หาหมอสิโทรไปถามว่าคนอ่านกลับมากินข้าว ขี่รถไปได้บ่ล่ะได้อยู่
นี่มัน เกือบ
ย่นใส่ย่นใส่หลุยใส่ก็
อืม
สภาพอุ้ยน้ำมึง
อ่ะนี่อย่างนี้หมดไหมเอ้า
หมดรถเหตุห้างอยู่ในนี่
โอ้โห
นี่ครับมึงสภาพพ่อ
เลี้ยงไป
มือบวมอีกทีนี่
ซ่อมบ่ย่านดอกย่านมึงนี่ละเมื่อยมึงยกขึ้นนี่ครับ
ก็ไทย เอาใบ
แค่นี้จิตใจ
รับรองแพทย์ใบหมอเด้อแม่บอก
รับจบทุกอาการ
แม่สิโทรถามโทรศัพท์ก็เฝ้าหลายเขาก็ลืม
สภาพ จมน้ำ
เหตุมือเนี่ย
ตามมือคืนเมื่อวาน
ขึ้นด้วยเสือกพร้อม
วันนี้เลยล่า
ดันเปียตายใส่เกือบล่งหำครับผม
มันเจ็บ พุ่นเอาไปเขาพุ่นมาเนี่ย
เดี๋ยว ตัดต่อมาเจอกันไหม
ลากรถ
กู้ภัย
ยังว่าเพื่อนเนี่ย
หมากระแลนเอ้า เราตัดพาไปเจอกันอยู่บ้านเลยนะจ้า
นี่นะครับ พอดีเข้าตัดภาพมามาถึงลานถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากเอาขึ้นมาจากสาเราก็ลากมานะครับ พอดีวังตอนลากขึ้นจากสานี่บ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งครับผม พอดีบ่มีคนถ่ายนะครับบ่ได้เอาขากล้องไปนำลืมนะครับผมมีสภาพหลังจากเอาขึ้นมาจากสาแล้วลากมาตอนแรกน้ำเต็ม แล้วก็ ขี่มาน้ำหาย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ มาถอดซาเล้งออกก่อน เพราะว่าต้องรื้อ เบิ่งนะครับน้ำมันเข้าเพราะว่ามันแช่น้ำอยู่ นานนะครับ แช่น้ำอยู่หลายชั่วโมงนะครับ คือว่าจะไปเอาขึ้นนะครับผม ต้องเช็คเบิ่งหลายเดี๋ยว ตัดภาพมาตอนถอด ซาเล้งออกเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเรียบร้อยนะครับ ลูกห้าสามนะครับซาเล้งซิ่งนะครับ เดี๋ยวเราตัดผ่ามาตอนถอดซาเล้งเลยครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา นะครับเราถอดพ่วงออกแล้วนะครับ ถอดพ่วงข้างออกแล้วนี่พ่วงข้างอยู่ผม โอ้หนักน้ำยังไหลออกว่าท่านเมื่อที่ครับ นี่เราก็จะมาถอดเฟรม ถอดชุดสีนะครับองค์มือหนัก เปียกเมื่อครับต้องไล่ ให้มันแห้งมืดนะครับ เราก็จะกรองถอดกรองถอดฝานี่ครับเพราะว่าแช่น้ำอยู่ดนนะครับน้ำเขา ได้นี่เพราะว่าเห็นย่อยออกมาเยอะนะครับ เอาอีกล้างคาบูล้างกรองทายน้ำมันเครื่องทาน้ำเก่าเครื่องเบื้องก้อนนะครับต้องล้าง แล้วก็ถังน้ำมันแล้วก็พวกระบบไฟนะครับ เดี๋ยวเรา ตัดภาพตอนถอดชุดสีถอดเฟรมแล้วเลยนะครับเพื่อบ่มีการเสียเวลา แต่สิมาถอดให้มึงแต่ละอย่างนะครับผม แต่ว่าเฟรมเราสิบ่ได้ถอดให้มึงนะครับเฟรมกับขัน เดี๋ยวถอดขออนุญาตถอดชุดสีนะครับ มาครับผมเราตัดภาพมันยามมื้อเช้าเลยนะครับขึ้นดึกนะครับเฮ็ดหยังบ่ได้นี่ ถอดเฟรมถอดหยังออกละ น้ำมันนี่ตอนตกเต็มถังเลยครับนี่ก็เต็มเลยนี่ นี่ครับเต็มถังเลย ต้องมึงก่อนต้องถ่ายน้ำมันออก มึงล่างหนู โอ้โห เดี๋ยวให้ถอดฟังจานไฟมั้ง เพราะว่าหมู่บ้านน้ำไหลออกเดี๋ยวนี้น่าจะมืดแล้วนะครับน้ำ หมู่บ้านเห็นน้ำย่อยออกนะครับฟัง นี่น่าจะมืดแล้วจอดไว้ขึ้นนึง ถอดขาเกียร์ออกนะครับ เบอร์แปดสามตัว ตอนนี้ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ อืม จัด เบามัดไฟแห้งก่อนนะครับเพราะว่ารถจมน้ำ พวกชุดไฟเดี๋ยวเป่าแห้งนะครับเดี๋ยวช็อตกันกล้องใหม่นะครับ ค่าบูกองน่าจะเข้าหมดนะครับเพราะว่าท่วมจมไปเลยนะครับแล้วก็ แช่อยู่ในน้ำนะครับผม อยากอาบน้ำ บ่บอก มีน้ำอยู่ครับ นี่สเก็ตน้ำเล็กหน่อย เมื่อวานนี้แสดงว่าซึมออกครับ มัดไฟของเป่าแห้งนะครับเปียกมาเลยนี่ นี่ก็จะถอด กรองนะครับน้ำมันน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะทายน้ำมันออกเดี๋ยวตัดผ่ามาตอนถอดกรองออกมาถอดคาบูมาเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาครับ ถอดกรองออกแล้วผมถ่ายถอดหัวเทียนต้องหัน ขึ้นถ่ายเมือง พอดีมือกล่องมาท่านวางนะครับ มีอยู่นะครับน้ำเขาในเครื่องนี้นะครับออกมาแล้ว เพราะว่ามันเข่าทางกรองนะครับลงไปน่าจะเต็มหัวลูกสูบนะครับ ไม่ยากเดี๋ยวเรา สตาร์ทนะครับให้มันน้ำมันออกมานะครับ <laughs> น้ำเต็มลูกสูบเลยนะครับ นี่เห็นป่ะครับ นี่วิธีเอาน้ำออกจากเครื่อง แตกเต็มหนากล่องเลยนะครับ <laughs> น้ำแตกพุ่งปี๊ดเลยนะครับ นี่ครับวิธียันน้ำออกจากเครื่อง มันเข่าทางกองทางคาบูครับลงมามันก็มาติดอยู่ลูกสูบเหมือนเดิมเขาถอดเทียนเขายันยันยันออก ยันออก ให้มันหมดนะครับให้มันแห้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ล้างแคคาบูแล้วก็กองนะครับแล้วก็พวกปลั๊กไฟนะครับ ไฟต่างๆกองไฟต้องเป่าให้แห้งนะครับ น้ำในเครื่องเข่าอยู่นะครับเนี่ย ต้องหันยันโอ้โหพุ่งไปถึงมันเต็มเล่นกล่องเลย <laughs> นะครับยังมีเศษน้ำกระเด็นออกมา เศษน้ำ นี่ก็ถอด เบอร์แปดนะครับถอดคาบูใหม่ น้ำ แช่อยู่ นานเติบนะครับ แช่อยู่โดนเติบนะครับนี่น้ำ ว่านี่น่าจะเต็มในนี่เพราะว่าเอามาจอดไว้คืนหนึ่งมันมันซึมออกนะครับ แช่น้ำไว้นานนะครับ แต่ว่าในถังน้ำมันบ่รู้ว่าจะมีน้ำ ผสมบ่นะครับ มันไฟต้องเป่าให้แห้ง ตามปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดผ่ามาตอนถอดคาบูเลยครับผม อ่าครับนี่คาบูถอดออกมากองถอดออกมาเรียบร้อยนี่น้ำ เอาน้ำมันนะครับ น้ำมันลุกถังน้ำมันเรียบร้อยนะครับน้ำเขานะครับมามันคาบู โอ้ มีแต่น้ำ เต็มเลย ไส้กรองก็ไม่มีมีแต่คราบน้ำ นี่นะครับนี่เขาจะทำการล้างมัน ระบบไฟเขาก็ เป่าล้างทำความสะอาดแล้วก็ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างถังน้ำมันใหม่นะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเขาจะตัดภาพมาตอน เฮ็ดทุกอย่างแล้วพร้อมสตาร์ทครับผม เดี๋ยวจะมาบอกว่าเฮ็ดหยังแน่นะครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอน สตาร์ทเลยครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา มาครับเรียบร้อยประกอบคาบูประกอบ กรองประกอบไอ้ติดขอบจานไฟครับผมมาเติมน้ำมันเลย ถังน้ำมันเขาก็ล้างแล้วนะครับ อี พี กู้กู้รถขึ้นจากสระนะครับพอดี ข้าไปเอางัวขึ้นจากสระนะครับเมื่อวานรถคันนี้ตกมันนี่งัวนะครับงัวออกใหม่นะครับ เติมจักหน่อยก่อนเฮ็ด เขาล้างไม่หมดนะครับน้ำมันเครื่องกับเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับน้ำเต็มเลยนะครับ มันเครื่องล้างคาบูล้างกรองนะครับผม ระบบไฟก็ เรียบร้อย แต่ว่าบ่ทันได้ประกอบ ครบนะ แบตมันก็บ่มี น้ำเพียบ อ้าวติดแล้วครับ น้ำย่อยเอ๊ะ มีน้ำย่อยออกคอเต็มเลย นี่เนี่ย ออกจากรูไหนบ้างวะเนี่ย ง่ายจากรูไหนแน่เนี่ย มีผู้นี่ หาตามเขากลับมาเฉียดสาย เรียบร้อย อุกชีพอุกชีพเรียบร้อยนะครับสำหรับ การกู้รถ ซาเล้งนะครับอันนี้เป็นรถของเฮาเอง รถใส่งานเกี่ยวหญ้างัวนะครับนี่ลูกหาสามนะครับบล็อกร้อยหาสามนะครับตัวแรงซาเล้งพุ่นพ่วงนี่พุ่นเดี๋ยว เหลือเต้าที่ไปยกใส่นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิป อี พี การกู้รถตั้งหมู่บ้านนะครับผม เรียบร้อยล้างเครื่องล้าง คาบูล้างกอง ไม่เหมือนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผม คลิปนี้ก็จะฝากไว้สำหรับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ